รัฐบาลเล็งฟื้นเราเที่ยวด้วยกันแบบแบ่งจ่ายคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วางกรอบเริ่มใช้สิทธิ์เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ได้ระบุว่าได้เตรียมเสนอรัฐบาลพิจารณาขอรับการสนับสนุนงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงิน สามพันห้าร้อย ล้านบาท เพื่อจัดทำโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศที่มีลักษณะคล้ายกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันที่รัฐบาลชุดก่อนได้เคยทำไป แต่ภาครัฐจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายคนละครึ่งก็คือรัฐบาลช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประชาชนต้องจ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับระยะแรกนะคะ ก็จะเริ่มเปิดจองสิทธิ์เพียงแค่ หนึ่ง ล้านสิทธิ์นะคะ แล้วก็จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ทั้งนี้นะคะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามองว่าเมื่อเปิดให้จองสิทธิ์โครงการนี้นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้สิทธิ์ในเรื่องสามารถใช้สิทธิ์จองเราเที่ยวด้วยกัน ก็จะมีเรื่องค่าโรงแรมที่พัก แล้วก็ค่าใช้จ่ายร้านอาหาร ส่วนจะมีการใช้สิทธิ์จองตั๋วเครื่องบินได้ด้วยหรือไม่นะคะ อันนี้ต้องรอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งนี้นะคะ อาจจะมีการพัฒนาแพลตฟอร์มกลางเพื่อดึงบริษัทท่องเที่ยวออนไลน์ เพื่อพร้อมให้ความร่วมมือในการจองสินค้าท่องเที่ยว รวมถึงโรงแรมสามารถเข้าร่วมเพื่อรองรับการจองห้องพักโดยตรงได้ด้วยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ้มด้วยนะคะ